ช่วงนี้เดือน ปลายมีนาคมแล้วนะครับ ช่วง มีนาเมษานี่ ช่วงร้อนๆนี่นะครับอัตราการตั้งท้องของหนูนี่ก็จะลดลงนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ ส่วนช่วงที่ ตั้งท้องบ่อยนะครับหรือตั้งเป็นช่วงตั้งท้องดีตั้งท้องบ่อยก็จะเป็นช่วง หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวกับหน้าฝนนะครับ ส่วนการสังเกตในส่วนของ ว่าหนูมันร้อนนี่นะครับถ้าเกิดลูกเขายังตัวเล็กอยู่อย่างเช่นเคสนี้นะครับเขาก็จะ บางครั้งเขาก็จะคาบลูกออกมาข้างนอกหรือไม่ก็ ลูกเขาก็จะออกมาเองนะครับ ก็ยัง <laughs> ไม่ได้ตายนะครับแต่ ยังไม่ลืมตานะครับยังไม่ลืมตา ก็เห็น อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ ข้างในกับแม่อยู่นะครับ นั่นไง เห็นนอนน่าจะนอนกินนมอยู่ นะครับนี่เห็นท้องอยู่ นะครับเห็นขาอยู่นั่นก็แสดงว่ากำลังกินนม เห็นพอดีเลยนะครับ กำลังกินนมแม่อยู่ส่วนสองตัวนี้ก็ออก มานอนอยู่ข้างนอก ถ้าจะร้อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับในการ ตั้งท้องว่า ตาม หลักการทฤษฎีเนี่ยมันก็ของจริงนะครับหนูนี่เขาจะไม่มี ฤดูผสมพันธุ์นะครับเขาสามารถที่จะผสมพันธุ์ก็ได้ ตลอดทั้งปีนะครับแต่ว่า ของจริงนี่มันก็จะมีช่วงที่เขา ไม่เหมาะในการผสมพันธุ์นะครับ พวกอากาศพวกอะไรอย่างเช่นที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ ถ้าสังเกตมีนาเมษาเนี่ยนะครับช่วง กุมภามีนาเมษาเนี่ยช่วงร้อนๆนี่เขาก็จะ ไม่ค่อยตั้งท้องนะครับแต่ก็มีอยู่นะครับก็มีหมายถึงว่าช่วงก่อนหน้านี้เขาอาจจะ ผสมพันธุ์กันแล้วนะครับแล้วก็มาคลอดในช่วงของ เดือน มีนาเมษานะครับ ก็มีทั้งตัวที่เข้าไปตัวที่ <laughs> ออกมา อันนี้ก็เป็นบ่อที่ คลอดได้ประมาณ 7-8 วันนะครับก็ยังไม่ลืมตานะครับแต่ก็มีขนแล้วตัวดำแล้วนะครับ ตัวโตมากนะครับ ถ้าเป็นหนู ปุกใหญ่หนูแผงนี่ก็ ขนาดยังไม่ลืมตาก็ น่าจะขออภัยหัว แม่เท้า <laughs> หัวเขาเรียกอะไร หัวนิ้วเท้านะครับหัวนิ้วเท้าหัว นิ้วโป้งของนิ้วเท้าเนี่ยใหญ่มากนะครับอันนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังเรื่องของ อัตราการตั้งท้องของหนูนะครับ โอเคครับ